สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสมหวังเงินสั่งได้ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอบริษัท Flash Express ค่ะ ประวัติและความเป็นมา Flash Express เป็นบริษัทให้บริการขนส่งพัสดุสัญชาติไทย ก่อตั้งขึ้นในปี 2560 โดยคุณคมสันลี มีแนวคิดเริ่มต้นจากการต้องการยกระดับระบบโลจิสติกส์ของไทยให้เข้าง่าย ราคาย่อมเยาและรองรับการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซ จุดเด่น ช่วงเริ่มต้นเป็นผู้ให้บริการขนส่งพัสดุแบบ Door to Door รายแรก ๆ ในไทย ที่คิดราคาคงที่ทั่วประเทศ เน้นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
วิสัยทัศน์
มุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านการบริการโลจิสติกส์และการขนส่งที่รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และเข้าถึงได้ทั่วประเทศ โดยอาศัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้า สนับสนุนการเติบโตธุรกิจอีคอมเมิร์ซ และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ในประเทศไทยที่ยั่งยืน พันธกิจหลัก 1. ให้บริการขนส่งที่รวดเร็ว แม่นยำ และตรงเวลา เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงที่สุดแก่ลูกค้า 2. พัฒนากลยุทธ์และใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมด้านการโลจิสติกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานและลดต้นทุน 3. ขยายเครือข่ายให้บริการและครอบคลุมทุกพื้นที่เพื่อให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงได้อย่างทั่วถึง
ตลาดและการจัดจำหน่าย Flash Express มุ่งเน้นกลยุทธ์การตลาดที่ใช้ราคาค่าบริการที่แข่งขันได้ ควบคู่กับการทำการตลาดผ่านสื่อออนไลน์และความร่วมมือกับอีคอมเมิร์ซเพื่อสร้างการรับรู้และกระตุ้นการใช้บริการ โดยให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์ที่มีภาพลักษณ์ทันสมัย รวดเร็ว และเชื่อถือได้ พร้อมพัฒนาบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
กลยุทธ์องค์กร Flash Express มุ่งดำเนินกลยุทธ์องค์กรโดยการเน้นการเป็นผู้นำด้านการขนส่งพัสดุที่มีประสิทธิภาพและต้นทุนที่เหมาะสมควบคู่กับการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์เพื่อเพิ่มความรวดเร็ว ความแม่นยำ และคุณภาพให้บริการนอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการขยายเครือข่ายการให้บริการให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
จุดแข็ง 1 มีเครือข่ายสาขาและจุดรับพัสดุครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้เข้าถึงลูกค้าได้สะดวก 2. ให้บริการขนส่งที่รวดเร็วและตรงตามเวลาตอบโจทย์ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ จุดอ่อน 1. คุณภาพการให้บริการไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากมีปริมาณพัสดุจำนวนมากในแต่ละวัน ทำให้บางช่วงเกิดความล่าช้าหรือความผิดพลาดในการจัดส่ง 2. ภาพลักษณ์ด้านการบริการลูกค้า ยังมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการติดตามพัสดุ และการตอบสนองต่อปัญหาของลูกค้าในบางกรณี โอกาส 1. การเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่ยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องทำให้ความต้องการบริการขนส่งพัสดุเพิ่มขึ้น 2. การขยายตลาดไปยังต่างจังหวัดและพื้นที่ชนบทซึ่งยังมีศักยภาพในการเติบโตและการแข่งขันไม่สูงเท่าในเมืองใหญ่ อุปสรรค 1. การแข่งขันที่รุนแรงในธุรกิจขนส่งจากผู้ให้บริการรายใหญ่ ส่งผลต่อส่วนแบ่งตลาด และอัตรากำไร 2. สงครามราคาในตลาดโลจิสติกส์ทำให้ต้องลดค่าบริการเพื่อรับฐานลูกค้าส่งผลกระทบต่อ ผลกำไรในระยะยาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธาริน เมธาวงศ์ รหัสนักศึกษา 665130233 7
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญา พานิชกุล รหัสนักศึกษา 665130232 9 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว suphinya phokkhasap รหัสนักศึกษา 66513022272
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุชนาถ โถแก้ว รหัสนักศึกษา 66513022256 ค่ะ